ชีวิตคนไทยช่วงเวลานี้เหมือนขึ้นรถไฟเหาะ สรรเสริญนักข่าวมือถือเหาะตีลังกาจนหัวใจจะวายตลอดเวลาไม่รู้จริงๆต้องตกใจอะไรก่อนดีกรณีด่วนพระราชกฤษฎีกายุบสภาพศสองห้าหกแปดโดยสรุปใจความว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมิได้มีเสียงข้างมากในสภาการเมืองในประเทศมีปัญหารุมเร้าหลายอย่างเลยคืนอำนาจในการตัดสินใจให้กับประชาชนให้ได้มาซึ่งรัฐบาลเสียงข้างมากและมีเสถียรภาพชอบธรรมที่มาจากประชาชนแต่แต่แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงต่อจากนี้หลังจากอนุทินยื่นยุบสภาแล้วอ่ะทีนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าทั้งน้ำท่วมภาคใต้ทั้งสงครามที่ยังเข็นฆ่ากันอยู่ทุกวันนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปใครจะเป็นคนรับผิดชอบใครจะเป็นคนเยียวยาสงสารผู้ประสบภัยแล้วต่อไปเนี้ยใครจะรับผิดชอบหลายคนเริ่มมองว่าอยากจะให้โอกาสพรรคอื่นบ้างให้พวกเขาได้แสดงฝีมือสักทีบางพรรคนี่มันสมองระดับโลกเลยเพราะเห็นที่ผ่านมาก็พูดจริงทำจริงรักษาผลประโยชน์ให้กับคนไทยทุกคนในทุกเรื่องขอให้พวกเราทุกคนนะให้โอกาสประเทศไทยกลับมายืนผงาดบนเวทีโลก อีกสักครั้งเถอะ สรรเสริญนักข่าวมือถือคือไอ้พวกบางคนที่บอกว่าผู้หญิงผิดแล้วขอวาร์ปเนี่ยใช้เท้าคิดแทนสมองปะคะ สรรเสริญนักข่าวมือถือชีวิตอะถ้าใช้แต่ท่อนล่างนำทางก็สมควรที่จะถูกตัดออกแล้วยิ่งชายแท้คนหนึ่งที่พิมพ์ขอวาร์ปทั้งที่ตัวเองก็มีลูกมีครอบครัวพอโดนต่อกลับเรื่องลูกก็หาว่าพาดพิงลูกสาวเขาทั้งทั้งที่ตัวเองกำลังพาดพิงลูกสาวคนอื่นแล้วตั้งแต่ดราม่ารอบแรกเพลงของวงนี้ก็แทบจะไม่ได้ฟังอีกเลยนี่พูดจริงๆนะเพลงเศร้าดีๆยังมีอีกเยอะถ้าเพลงมันหายไปพวกคุณไม่ตายหรอกก็แค่เปลี่ยนไปฟังศิลปินคนอื่นก็แค่นั้นเองดังนั้นนะความจริงก็คือความจริงไม่ต้องไปปกป้องอะไรหรอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเข้าใจนะว่ามันแย่แต่เนี่ยก็อยากจะชื่นชมที่ทำงานของน้องเขาคือ save พนักงานสุดๆปิดเม้นทุกคลิปที่มีเหยื่อในคลิปส่วนคลิปอื่นก็ปกติร้านทำดีมาก save ความรู้สึกของพนักงานไม่รู้จริงๆว่าน้องจะเห็นคลิปนี้ไหมแต่แต่แต่ขอให้กำลังใจน้องคนบนโลกอ่ะไม่ได้ใจร้ายทุกคนช่วงเวลานี้มันอาจจะเลวร้ายมากๆแต่มันจะผ่านไปนะใครที่ใจร้ายกับเบลก็อย่าไปสนใจเขาเข้าใจว่ามันทำยากแต่เชื่อว่าหลายคนก็จะคอย support เบลเสมอ สรรเสริญนักข่าวมือถือ ไทย Next คือนิยามของคำว่าไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีอะไรนะ สรรเสริญนักข่าวมือถือหน้ากล้องนี่แทบจะไม่เดินเฉียดกันเลยแต่แต่แต่หลังกล้องคือแบบฉ่ำมากแล้วมีกอดคอกอดอะไรกันเกือบทุกรูปไอ้พวกไก่แดงจะไปรู้อะไรไทย Next เขานำเราไปหลายก้าวแล้วแต่แค่พวกเราไม่รู้เท่านั้นเอง ล้านฟินอะก็แอบมีคำถามทำไมน้องชอบทำหน้าดื้อๆเวลาถ่ายรูปกับพี่ทำให้นึกถึงตอนรูปที่พี่เขาบอกในวัดให้ทำหน้าดีๆ แล้วก็ยิ้มเป็นเด็กตูดกับคนอื่นเด็กมันก็ทำหน้าดีนะ แต่กับพี่นี่ยังไงอะแกล้งให้เขาเอ็นดูปะแล้วตอนฮีดูรูปน้องแล้วแอบยิ้มอะนี่ไงนี่ไงเด็กตูดมันแกล้งแฟนมัน ก็เข้าใจว่าเป็นเพื่อนกันแล้วมันทำไมเหรอ ขนาดบันไดยังเลื่อนได้ แล้วทำไมสถานะเพื่อนจะเลื่อนไม่ได้ล่ะจ๊ะคนพี่เนี่ยกันนะชอบหอมเพื่อน ส่วนคนน้องก็ชอบโดนหอมคำถามคือแล้วเมื่อไหร่คนชอบหอมกับคนชอบโดนหอม จะหอมกันเองอะไทยเน็กซ์นี่คือขั้วตรงข้าม แต่ลงตัวอิ่มอร่อยเสมอ โมเมนต์น้อยนะ แต่ของจริงทั้งนั้น มาทีฟินแต่ความสุขล้นออกปากอะที่งงคือทำไมเขารักกันแต่ทำไมเราเขิน มีความสุขที่สุด สรรเสริญนักข่าวมือถือ